แมทภีรนีย์ออกโรงแจงความสัมพันธ์กับหนุ่มปริศนาที่หัวหินผ่านรายการดัง พร้อมเผยชัดเจนตอนนี้สถานะหัวใจโสดไม่โสดเรียกได้ว่าตั้งแต่กลับมาโสดอีกครั้งนับวันก็ยิ่งสวยขึ้นจริงๆสำหรับนางเอกสาวแมทภีรนีย์ที่ก่อนหน้านี้ก็ออกมายอมรับว่าได้เลิกรากับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์แล้วตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมเมื่อปลายปีที่ผ่านมาและเมื่อไม่นานมานี้ก็มีคนตาดีเห็นสาวแมทภีรนีย์เดินเคียงคู่กับหนุ่มปริศนาคนหนึ่งตอนเจ้าตัวไปเที่ยวทริปหัวหินล่าสุดแมท ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการแฉพร้อมแจงสถานะกับหนุ่มคนนี้แมทภีรนีย์เผยความสัมพันธ์กับสงกรานต์ล่าสุดแมทภีรนีย์ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการแฉพร้อมเผยถึงความสัมพันธ์กับแฟนเก่าอย่าง หนุ่มสงกรานต์ว่าตอนนี้กำลังเก็บของออกจากบ้านฝ่ายชายใกล้หมดแล้ว ส่วนเรื่องร้านไอติมตอนนี้ไม่ได้ยุ่งแล้วโดยเผยว่าตนเองไม่กล้าเข้าไปยุ่งตั้งแต่เลิกกับสงกรานต์ก็ไม่ได้เจอกันเลยตอนนี้เป็นเหมือนพี่ที่เคารพทุกวันนี้สภาพจิตใจก็โอเคตอนนี้เป็นโสด ยังทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่อยู่เสมอไม่ได้ปิดตัวเอง แต่ถ้าถามว่าพร้อมที่จะจริงจังเหมือนที่ผ่านมาไหมก็ยอมรับว่าไม่ แล้วก็กลัวเลือกผิดเหมือนที่ผ่านมาด้วยสถานะกับหนุ่มปริศนาหัวหินส่วนประเด็นที่มีรูปเดินคู่กับหนุ่มปริศนาที่หัวหินแมทภีรนีย์ได้เผยว่าที่มีรูปออกมากับหนุ่มปริศนาที่หัวหินก็ปกติค่ะเพื่อนๆกันส่วนข่าวคู่จิ้นกับเกรทวรินทร์ ก็สงสารพี่เกรทจังเลยค่ะโดนจับจิ้นตลอดแมทแซวพี่เขาอย่างนี้อยู่แล้วเจอกันก็กอดกัน สนิทกันอยู่แล้วใครไม่รู้ก็อาจจะเข้าใจผิดไม่แปลก